PayNext Extra นะคะผมเขามีพื้นฐานการพิจารณาจากคะแนนบูโร คุณจะต้องเป็นคนคะแนนบูโรดี คุณจะต้องเป็นประวัติเครดิตดี คุณจะต้องมีรายได้ที่ดี รายได้ที่ดีคืออะไรครับ รายได้ที่ดีทำไมต้องมีรายได้ที่ดี เวลาที่เขาจะพิจารณาใครเป็นหนี้สักคนเอานึกถึงตัวเองอ่ะนึกถึงพวกคุณเลย พวกคุณเป็นเจ้าหนี้อะครับ คุณจะให้ใครยืมเงินสักคนหนึ่งอ่ะคุณจะต้องดูอะไรครับ ไอ้นี่มันมีงานการทำไหม มันเอาเงินเราไปแล้วมันจะคืนเราตรงไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหม เราสุดท้ายแล้วครับ อ้อมพูดเรื่องนี้นะครับ มันอาจฟังแล้วดูแรงและดูเจ็บ แต่มันคือเรื่องจริง ทุกคนอย่าลืมจุดของความเป็นจริง เวลาที่เขาปล่อยเงินกู้ให้เราอ่ะเขาก็คาดหวังว่าเขาจะต้องได้คืนถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นนะครับการพิจารณาสินเชื่อนะครับเขาก็ต้องพิจารณาแบบเข้มข้น พิจารณาให้กับคนที่ให้ไปแล้วมีความน่าจะเป็นว่าให้ไปแล้วจะได้คืน แต่ถ้าเกิดว่าให้ไปแล้วมีความน่าจะเป็นว่าให้ไปแล้วหนี้น่าจะศูนย์ เขาจะให้เราไหม เขาจะให้เราไหม เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะทุกคนไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใจเย็น calm down ทุกคนอย่าเพิ่งซีเรียสครับถามว่าผมมีรายได้เงินตั้ง 25,000เนี่ยทำไมผมทำแล้วก็ไม่ผ่านนะครับผมนะเนี่ยอันเนี้ย นะครับเป็นเรื่องสำคัญเป็นและโคตรสำคัญเลยที่หลายๆคนนะครับป้อมบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับที่ไม่รู้ว่าการที่เราไม่เคยยื่นกู้อะไรมาก่อน การที่เราไม่เคยเป็นหนี้ใครมาก่อนเนี่ยทำสินเชื่อโคตรยาก เชื่อไหมว่าคนที่ไม่รู้เรื่องนี้เยอะมากๆ ใครไม่รู้เรื่องนี้มั่งใครไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนมั่งกดหัวใจมา ใครไม่เคยรู้เลยว่าเฮ้ยเรื่องการที่เราไม่เคยมีหนี้มีสินไม่เคยผ่อนอะไร ก็มีผลต่อการยื่นสินเชื่อเว้ยเฮ้ย กดหัวใจมา
ไม่เป็นดังหวัง